มะเขือพวงหรือที่ชาวอีสานเรียกว่า บักแข้ง นำมาอบแห้งเพื่อทำเป็นชาระวี วันนี้มาชวนเกษตรกรปลูกมะเขือพวงกันค่ะ คุณจารวีคำพันธ์หรือคุณหมวย เจ้าของชาระวี ชาที่ทำจากมะเขือพวงออร์แกนิก มีโรงงานอยู่ในตัวเมืองขอนแก่น เข้าพบดร.สมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เพื่อเชิญชวนให้เกษตรกรปลูกมะเขือพวง ซึ่งเป็นพืชที่ดูแลไม่ยาก หากแต่สรรพคุณทางยาเยอะมาก เมื่อนำมาสกัดเป็นชาระวี รสชาติดีไม่เฝื่อน ช่วยล้างพิษ มีฤทธิ์เย็น ช่วยขับเสมหะ ขับปัสสาวะ และย่อยอาหาร คุณหมวยเจ้าของชาระวีการันตีราคามะเขือพวงสดกิโลกรัมละ สิบสาม บาท หากเกษตรกรท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก นะคะ